One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ลูกเพจทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มิตซูจริงใจจ้า วันนี้พัดมิตซูจริงใจนะคะ จะมารีวิวนอกสถานที่กันอีกแล้ว ตอนนี้นะคะเรานำรถมาส่งลูกค้าที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะคะ และตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงเช้านะคะ พัดกำลังจะเอารถเข้าไปส่งลูกค้า แต่ว่าเดี๋ยวพัดจะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนนะคะว่าเจ้ารถตัวนี้หล่อขนาดไหน คันนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะในรุ่น GLS นะคะเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้นนะคะ จากตัวปกตินะคะ ลูกค้าของเราเป็นลูกค้า YouTube ช่องมิตซูจริงใจนะคะ ก็คือ request มาว่าอยากจะได้แต่งหล่อๆลุยๆนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าแต่งจัดหนักจัดเต็มจริงๆ ตามใจลูกค้าจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราแต่งอะไรเข้าไปบ้าง เริ่มต้นกันที่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวโลโก้ Triton Sport นะคะ เมื่อรถเป็นสีขาวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราบอกราคาก่อน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นสีขาว White Diamond นะคะ เราจะเพิ่มเงินไปแค่อีก หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้อ่าตัวนี้นะคะเราติดตั้งเป็นตัวโลโก้นะคะ Triton Sport ตัวนี้เข้าไปนะคะ เมื่อรถเป็นสีขาว เราจะใส่เป็นโลโก้ที่เป็นสีดำเข้าไปนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าตัวนี้นะคะ จากเป็นสีเงินเราก็ทำเป็นสีดำเข้าไปนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นสเกิร์ตทรง อาร์ บี เอส นะคะ เป็นสเกิร์ต อาร์ บี เอส นะคะ เราใส่สเกิร์ตตัวนี้เข้าไปนะคะ ตัวนี้จะมีไฟ แอล อี ดี และมีหูหลอกสีแดงเช่นเดิมนะคะ ตัวนี้ มาที่ตัวไฟหน้านะคะ จากตัวไฟหน้าปกติเราใส่เป็นครอบไฟหน้าที่มีตัดเส้นสีแดงเข้าไปนะคะ ตัวนี้ และใส่ครอบคิ้วกันชนด้านหน้าตัวนี้เข้าไปนะคะอ่าเพิ่มความหล่อด้วยการใส่ครอบไฟตัดหมอกเข้าไป สีดำเงานะคะ เพื่อให้ match กับตัวกระจังหน้าและครอบคิ้วกันชนด้านหน้านะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ พัดจะติดตั้งเป็นซุ้มล้อทรง อาร์ บี เอส แบบมีหมุด หก นิ้วเข้าไปนะคะ ตัวนี้ แล้วเพิ่มความหล่อเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กลายดอกไม้ขอบ สิบแปด นะคะ ขวัญใจชาวออฟโรดเลยนะคะ เพิ่มความหล่อด้วยยาง เอ ที นะคะ Monster เอ ที เข้าไปนะคะ บอกเลยว่าหล่อลุยและดุยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะคะ ตัวนี้เราจะใส่เป็นครอบกระจกมองข้างเข้าไปนะคะ แล้วมือเปิดตัวนี้นะคะ เราจะใส่เป็นครอบมือเปิดและใส่ครอบ มือครอบมือเปิดตัวนี้เพิ่มเข้าไปนะคะ เบ้ามือเปิดนะคะ ตัวนี้ จะตัดด้วยเส้นสีแดงและมีตัวตัวหนังสือไททันเช่นเดิมนะคะ ตัวนี้ เพิ่มความหล่อด้วยกันสาดทั้งสี่ด้านนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเราใส่แบบแข็งแรงนะคะ ทนทานเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ใส่เป็นราวหลังคาด้านบนเข้าไปนะคะ เดี๋ยวพัดจะพาไปดูว่าในรุ่น GLS เกียร์ออโต้ตัวนี้นะคะ คร่าวๆนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จากปกติเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะคะ ตัวนี้กุญแจจะเป็นรีโมทไขสตาร์ทนะคะ และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้หน้าจอเป็นแบบ เจ็ด นิ้วนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธดูหนังฟังเพลงได้นะคะ ตัวนี้อ่าเราใส่แถมเป็นกล้องวิดีโอบันทึกภาพหน้ารถให้ลูกค้าด้วยนะคะ มาที่ด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้จากรถเดิมๆนะคะ เราติดตั้งเป็นสติกเกอร์นะคะลายไททันออฟโรดเข้าไปนะคะ ตัวนี้เป็นลูกค้า request มาว่าอยากได้สติกเกอร์ลายนี้เหมือนที่พัดเคยแจ้งว่าลูกค้าสามารถแจ้งได้เลย อยากได้ลายไหน พัดส่งแบบให้เลือกมี ยี่สิบสามสิบ แบบเลยนะคะ ตัวนี้เลือกได้ตามใจลูกค้าเลย แล้วก็ตัว roll bar หลังตัวนี้นะคะ เราใส่เป็น roll bar เหล็กนะคะ เข้าไปมีไฟเบรกตรงกลางนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ เราใส่เป็นข้อไฟท้ายนะคะ แบบตัดเส้นสีแดงเข้าไปนะคะ ตัวนี้อ่าส่วนมือเปิด ตัวนี้นะคะอ่ามือเปิดท้ายกระบะตัวนี้นะคะ ฝาท้ายเราใส่เป็นข้อมือเปิดเข้าไปตัดด้วยเส้นสีแดงเช่นเดียวกันนะคะกันชนหลังนะคะ จากสีเดิมๆที่เป็นสีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้เราก็ทำเป็นสีดำนะคะ หลังจากกันชนหลังสีดำกระจังหน้าดำแล้ว เราก็ทำชายบันไดให้เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อให้มัน match และหล่อมากขึ้นนะคะ เพิ่มความหล่อเข้าไปอีกด้วยครอบฝาถังน้ำมันตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นตัดเส้นสีแดงนะคะครอบฝาถังและมีตัวหนังสือไททันนะคะอ่าหลังจากพัดรีวิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพัดจะพาลูกค้าไปดูรอบๆคันตัวนี้นะคะว่าหล่อขนาดไหนนะคะ ไปดูค่ะ ค่ะหลังจากที่พัดพาชมรอบๆคันแล้วนะคะ บอกเลยว่าต้องถูกใจใครหลายคนจริงๆนะคะ เพราะว่าคันนี้แต่งจัดหนักจัดเต็มจากรุ่นไททันปกติที่เป็นตัวเริ่มต้นออโต้นะคะ เราแต่งจัดหนักให้เป็นได้ขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องถูกใจลูกค้าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำรถคันนี้นะคะ ไปส่งที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพการส่งมอบให้ลูกค้าได้ชมด้วย แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนใจมิตซูทุกรุ่นไม่ว่าจะอยู่จังหวัดใดนะคะ ติดต่อพัดมิตซูจริงใจเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีบริการส่งฟรีถึงบ้านกันเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจมิตซูนะคะ รบกวนแอดไลน์พัดนะคะ เดี๋ยวพัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ไว้ให้นะคะ หรือว่าโทรมาสายด่วนสายตรงที่ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด แปด สี่ นะคะ ติดต่อพัดโดยตรงนะคะ ของแต่งที่พัดรีวิวทั้งหมดนะคะ เป็นของแถมของฟรีทั้งหมด แล้วเรายังมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีที่ไหนจัดให้ มีแต่ช่องมิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งเท่านั้นนะจ๊ะ แล้วก็ลูกค้านะคะที่สนใจมิตซูทุกรุ่นนะคะ สามารถเข้าไปชมคลิปการส่งมอบอ่าชมคลิปการรีวิวหรือว่าแคมเปญมิตซูทุกรุ่นได้ที่เพจ Mitsubishi ป้ายแดงแคมเปญแรงออกรถง่าย by พัดบางนาตัวนั้นจะเป็นเพจของพัดเองนะคะ แล้วก็สนใจก็ inbox เข้ามาคุยกันได้นะคะ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะคะที่ชมคลิปแล้ว รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ไม่พลาดที่จะชมคลิปต่อไปกับ แล้วก็กดกระดิ่งให้พัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว รถแต่งรุ่นต่อๆไปให้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ